สุดจะทนแบกหนี้ไม่ไหว อาม ชุติมาแตกหักกับผู้จัดการ งดรับผิดชอบคนเก่าทุกกรณี อาม ชุติมา ขอโทษที่โพสต์แบบนี้ หนูแบกหนี้ให้ใครไม่ไหวแล้ว แบกหนี้ให้ไม่ไหวแล้ว อาม ชุติมา แตกหัก เปลี่ยนผู้จัดการ ลั่นจากนี้งดรับผิดชอบคนเก่าทุกกรณี เกิดอะไรขึ้น ลูกทุ่งดัง อาม ชุติมา มาโพสต์ข้อความประกาศกลางโซเชียล โพสต์ข้อความประกาศกลางโซเชียลว่า เนื่องจากตอนนี้น้องอาม ชุติมาได้มีการเปลี่ยนผู้จัดการ หากผู้จัดการคนเก่าได้มีการรับเงินเจ้าภาพคนไหน ต่อไปนี้งดรับผิดชอบทุกกรณีนะคะ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง ห้า เก้า ห้า เก้า แปด ห้า อาต๋อง พร้อมทั้งคอมเมนต์ใต้โพสต์ด้วยว่า ขอโทษที่โพสต์แบบนี้ หนูแบกหนี้ให้ใครไม่ไหวแล้วค่ะ โดยมีเพื่อนๆและแฟนๆ เข้ามาส่งกำลังใจกันรัวๆ อาทิ ซัพพอร์ตตลอดนะคะ สู้ๆน้อง สู้ๆนะคะ ขอให้มีคนร่วมงานเก่งๆและซื่อสัตย์ค่ะ จะได้ปังๆยิ่งๆขึ้นไปค่ะ กำลังใจเด้อน้องสาว ห่วงใยน้องอาร์ม ติดตามผลงานตลอดนะคะ เป็นต้น